หันทะไมยัง มหาสุญญสุตังพนหามะเส นะหะเต อะหังอานันทาตถาปรักกมิสหมี ดูก่อนอานนท์เราจักไม่พยายามทำกับพวกเธอ อย่างทนุถนอมยะทากุมภะคะโร อามะเก อามะกมัตเต เหมือนนายช่างหม้อ ทำแก่หม้อที่ยังเปียก ยังดิบอยู่ นิไคหานิไคหาหังอานันทวัคคามี ดูก่อนอานนท์เราจากขนาแล้วขนาอีกไม่มีอยู่ ปะไวหาปะไวหาหังอานันทวัคคามี ดูก่อนอานนท์เราจากชี้โทษแล้วชี้โทษอีก ไม่มีอยู่ โยสาโรโสทัสสติ ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้ นิทินังวาปวัตตารังยังปัสเสวัชทัสสินังนิไคหวะทิงเมธาวิงตาติสังปันทิตังพระเช คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆที่คอยชี้โทษคอยกล่าวคำพนาอยู่เสมอไปว่า เป็นเหมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ ควรพบบัณฑิตผู้มีปัญญาเช่นนั้น ตาติสังขจมานาสะเสยโยโหตินะปาปิโย เมื่อพบหา กับบัณฑิตผู้เช่นนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีฝ่ายเดียวไม่มีเลวเลย โอวะเทยยานุสะเสยยาอลัพพาจานิวะระเย บุคคลใด พึงว่ากล่าวตักเตือนและพึงห้ามจากธรรมของอสัตตบุรุษ สตังหิโสปิโยโหติอาสตังโหติอัปปิโย บุคคลนั้นย่อมเป็นที่รักของสัตตบุรุษทั้งหลายแต่ไม่เป็นที่รักของเหล่าอสัตตบุรุษ นะภะเชปาปะเกมิเตนะภะเชปุริสาธัมมี กัลยาณชนไม่ควรคบมิตรเลวทราม ไม่ควรคบบุรุษผู้ไร้ธรรม ภะเชธมิตเตกัลยานิภะเชธาปุริสุทธัมมี ควรคบกัลยาณมิตรควรคบบุรุษผู้สูงสุด ธรรม ปิติสุขังเสติเวียปัสสันเนนะเจตัสสะ ผู้อิ่มเอิบในธรรม มีใจผ่องใสแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข อริยปเวทิเตธัมเมสัทธารามาติปันทิโต บัณฑิตย่อมยินดีในธรรม ที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วทุกเมื่อ โอทกันหินายันติเนติกา ก็พวกคนไถน้ำย่อมไถน้ำอุสุการะนามายันติเตชะนัง พวกช่างสอนย่อมดัดลูกศร ตารุงนามายันติตัดชักกา พวกช่างถากย่อมถากไม้ อัตตานังธรรมยันติปันทิตา บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมฝึกฝนตน เสโลยะทะเอกะคโนวาเตนะนะสามิระติ ภูเขาศิลาล้วนแน่นหนา ย่อมไม่หวั่นไหวเพราะลมฉันใด เอวังนินทาปัสสังสาสุนะสัมมินชันติปันทิตา บัณฑิตทั้งหลาย
ย่อมไม่
หวั่นไหวเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้น ยาธาปิระหะโทคัมภีโรวิปัสสันโนอนาวิโล ห่วงน้ำลึกใสไม่ขุ่นมัวแม้ฉันใด เอวังธัมมานิสุตตวานาวิปัสสิทันติปันทิตาติ บัณฑิตทั้งหลายฟังธรรมแล้วย่อมผ่องใส ฉันนั้นแล